สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องโมมี่คำคูณและพล Official นะคะ เดี๋ยวจะพามายามเมืองบรรยากาศด้านนอกนะคะ ร้านค้า นี่ ร้านไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกอีสานนะคะ อันนี้ร้านหมึกย่างนะคะ เดี๋ยวพามาเดินดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้ของกินเยอะมาก ร้านลูกชิ้นนึ่งเออ
ชิ้นนึ่งค่ะ
หน่อย
ร้อนๆเลยจ้ะ
ๆร้อนๆเลยจ้ะส้มตำก็มี นะคะ ป้า
ข้าวเหนียวบ่ทันเอา
ร้านนี้ขายดิบขายดีอย่างน้ำมันท่านเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยขายดี ก็เป็นจะขายดีดอกไฮไลท์เหลือใหม่บักใหญ่หนึ่ง
เพิ่นย่านว่าอิ่ม เอาเนี่ยไปนึง เพิ่นว่าแซ่บ
คันตามท้องตลาดนัดทั่วไปสามตอน
เพิ่นว่าแซ่บอยู่ว่าซั่นหมู
แซ่บค่ะร้านนี้แซ่บค่ะ confirm ได้ค่ะ
เหรอคะ เหรอคะ
หมูย่างเพชรบ้านแพงค่ะ
เอาเหรอ
<laughs>
ข้าวกีก็เพชรบ้านแพงนะ
ก็คือ
มันขึ้นว่าหนาไปกินโจโกอยู่หน้าร้าน
เพิ่นเหมาไปเพิ่นซื้อจักบาทเมื่อคืนนี่อันบุรุมโจ เพิ่นมาซื้อตอนเพิ่นมาถ่าย เอ็ม วี ลูกสาวเพิ่น
เอาที่ว่ายืนกินว่าข่อยกินก่อนเด้ออย่าเปล่าข่อยกำลังแซ่บนั่นบ่
เออเออนี่ล่ะร้านนี่ล่ะ
ร้านนี้ ร้านนี้ละ
ร้านนี้ร้านเป็นร้านถ้าไปตอนไหนคือปิ้งไม่ทันขายไม่ทัน นะคะ ไปไหนจ๊ะ แต่งหน้าเร็วเนาะ
ฟ้าวไง
<laughs>
แต่งแล้วก็นอน
เออแต่แล้วก็นอนหาคืนอย่างเดียว
แม่น ท่าขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นช่วงไหนนะเพลงไหนอ๋อเพลงแรกหรือเปล่า
ขึ้นเพลงที่สาม
อ๋อที่สาม
เพลงสามแล้วก็ลงมาก็มาเต้นอีกเด้
เออ
ลงมามาเปลี่ยนชุดเต้นแล้วก็ไปขายสแล้วก็ลงไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดสปอนเซอร์
เออ <laughs> ขึ้นไปบ้านผู้เดียว
บ่มีหมู่ย่าง
เอา เออ ไม่เพื่อนยางไป
สิบ่กินข้าว
เป็นแม่ไปถ่ายร้านค้าก่อน อันนี้ร้านลูกชิ้นนะคะ นี่
มีมีสวมแจก
ลูกชิ้นไม่มี
ใครนี่ใครนี่
อ่านี่นางพญาสะออนโห นางพญาสะออน <laughs> ไก่น้อยไก่น้อย อันนั้นไส้กรอกวุ้นเส้นแหนมนะคะ โอ้ร้านค้าข้างนอก พายางมาเบิ่งบรรยากาศด้านนอกนะคะนี่ อันนี้ ควันทรักควันทรักขนมควันทรักนะคะ นี่ ลูกชิ้นนึ่งก็มียำส้มตำนะคะ นี่มาซื้อกันได้เลยค่ะพี่น้องคะหมึกยงหมึกย่างฝั่งโน้นก็เป็นตำนงตำนัวเจ๊ส้มบุโอ้ยมีหลากหลายร้านค้า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ วุ่นวันวุ่นวันอยู่ค่ะพี่น้องคะครึกครื้นเชียวนะคะนี่หมึกใหญ่ๆ หมึกใหญ่ๆยาวๆนี่ยำเยิมก็ว่ากันไป กุ้งดองยำหอยยำกุ้งสาหร่าย
ยำแมงกะพรุน
ข้าวญี่ปุ่นถ้วยละเจ็ดสิบเก้าแล้วจะไซส์บ่
อ่ะปกติเอ่อวันนี้ไม่มียำกุ้งดองค่ะ
อ๋อ
มีแต่ยำอย่าง
มีแต่ยำของสดถ้วยละห้าสิบทุกยำเลย
ทุกยำเลยนี่
แมงกะพรุนหอยนางรมห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า
น่ะ มาซื้อได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ร้านลูกชิ้นลูกชิ้น ชิ้นปิ้งชิ้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ ข้าวจีค่ะ
ข้าวจีค่ะข้าวจีบ้านๆ
ข้าวจีบ้านๆไม่ทาไข่เนาะเอาแบบบ้านๆเนาะอ๋อทาอยู่ใช่ไหม
ค่ะท้าค่ะ
อ๋อถ้าทาอยู่
ตำ
เออ
ค่ะบักเขือเหลืองงามๆค่ะ
ตำมะม่วงตำมะกล้วยนะคะตำมะเขือขื่นก็ว่ากันไป ตำมะยงมะยมอ๋อหลายอะไรหลายคุณทั้งหลาย <laughs> นี่ อ๋อพี่น้องคือสิยางเพิ่นพูดบ่ได้ดอกเด้อ เพิ่นเปิดเพลงลิขสิทธิ์เด้อ คือสิฮอดประมาณส่ำนี้ล่ะ อันนี้ร้านหมึก บ่แม่นตกไปทางหลังนี่บ่ ตัวใหญ่หมึกสดๆ <laughs> นี่อ่ะอันนี้อะไร อันนี้ไข่หมึกอ๋อนี่แล้วก็จะราดน้ำจิ้มแบบนี้นะคะยั่วๆเออ ขวดยักบาทมานี่ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ก็มาซื้อกันเข้าไปได้นะคะ ซื้อเข้าไปนั่งกินหน้าห้างได้นะคะนี่ ยำเยิมลูกชิ้นไส้กรอกขออนุญาตยืนเดินถึงตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะ อันนี้ร้านแมงทอดตักละยี่สิบ สามตักห้าสิบนะคะ อันนี้อะไรคะ แม่
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าว อันนี้ล่ะคะ
สดิ้ง
สดิ้งมันหนูนี่เหรอ <laughs> นี่โอ้มีหลากหลายค่ะพี่น้องค่ะก็ซื้อกันไปได้เลย
ตามกันมากคือกันเนาะ
<laughs> สดิ้งสดิ้งมันหนูนี่แหละ ใช่ไหมคะ ว้าย ยิ้มหวานแท้ ละลายเลยหล่อจังเลยอ่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแซมก๋วยเตี๋ยวแซมค่ะ ลูกชิ้นก็ลูกชิ้นแซมนะนี่ อร่อยยั่ว นะคะ นี่น้ำซุปต้มเต็มหม้อ
ศรีสะเกษ
เจ๊ไก่ศรีสะเกษนี่
บ้านน้องหญิงเลย
บ้านน้องหญิงคือเรียกว่าไก่แทรอยเอ็ดบ่ไก่หรอกเนาะ
บ่ไกลขนาดกรุงเทพยังไปอยู่
ขนาดกรุงเทพยังไปบ่
จากบ้านผมจากบ้านมานี่ร้อยแปดสิบโล
ร้อยแปดสิบก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงบ่หรือสองชั่วโมงเนาะ วิ่งรถเนาะ
อ๋อผมเรียนบอกมาผมเรียนเขาเขาเขายโสออกแล้วโสมานี่
อ๋อ นี่
มื้ออื่นก็ไปนำอยู่
อ๋อพรุ่งนี้ก็ไปด้วย อ่า ก็จะมีไปศรีสะเกษอยู่ด้วยเนาะสุรินทร์ยังกันไป นะ นี่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์โอ้ น้ำซุปเดือดแล้วเดือดแล้ว อันนี้ส้มตำเจ๊ส้ม นะจ๊ะ <laughs> ส้มตำเจ๊ส้มตำนัวตัวนี้ตำนัวเจ๊ส้มนะคะ มีหลายตำนะ มีตำป่าตำกุ้งนี่ก็เป็นตำเนาะตำกุ้งสดอะไรอย่างงี้ปูมงปูม้า เออ เป็นยงเป็นยำด้วยนะคะนี่ลูกชิ้นก็มีนะคะ ก็จะตรงทางเข้างานไปเลย นี่นะคะ อันนี้ข้าวจี่ข้าวจี่คุณพ่อขายข้าวจี่นะคะ อันนี้ก็ลูกชิ้นนึ่งนะคะ ส่วนมากเพิ่นซื้ออ้าวเพิ่นซื้อถ้าจะกระด้งสิเนาะกระด้งกระด้ง <laughs> นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกไข่ข้าวเนาะไข่ข้าวไส้กรอกนะคะ ปิ้งสดๆเลยนะมาซื้อกันได้ก่อนเข้างานก็เดินนี่แหละทางเข้าพอดีเลย มาซื้อไปอันกินในหน้างานได้นะคะคอยว่าคลิปนี่คือสิได้ปิดเสียงตลอดคลิปแล้วล่ะ <laughs> ดนตรีมันเข้าเบิดแล้วอ้ายนี่ลูกชิ้นนึ่งค่ะยำฟรี <laughs> ชิ้นนึ่งยำฟรีโอ้นี่ข้าวจี่ก็มาอีกแล้วข้าวจี่หมึกย่างโอ้มีฮอตเคฟตัวนี้เคฟญี่ปุ่น แต่บินตรงมาขายที่ร้อยเอ็ดนะคะ <laughs> นี่โอเคค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละนะคะบรรยากาศด้านนอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้พาไปถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ด้านด้านในงานเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทกันนะคะเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ